สวัสดีครับนะครับ ก็นะครับก่อนอื่นเลยนะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอสวัสดีนะครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงนะครับพี่น้องสมาชิกที่กดติดตามทางเพจนะครับร้านคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งเด้อนะครับแล้วก็พี่น้องที่ติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียว นะครับวันนี้เจอกันนะครับตรงกับวันที่ สิบหกนะครับมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับกับช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะครับสินค้าที่เราจะรีวิวต่อไปนี้นะครับยังไม่มีเจ้าของ นะครับใครที่สนจิตสนใจ นะครับสามารถสอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเข้ามากันได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางไลน์นะครับอ่า ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับ ก่อนรับชมคลิปทุกครั้งนะครับผมฝากพี่น้อง นะครับกดติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็น ช่องทาง YouTube ที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับหรือว่าจะเป็นช่องทางเพจ นะครับคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับฝากปากต่อปากในเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมฝากช่องน้อยๆ นะครับฝากช่องที่เกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งมือสองเนาะพี่น้องเนาะนะครับฝากพี่น้อง เป็นกระบอกเสียงให้แน่กันแล้วกันนะครับสนใจสินค้าตัวไหนนะครับที่เรารีวิวนะครับโทรมาสั่งจองกันได้นะครับหรือว่ายังไม่ถูกอกถูกใจ นะครับพี่น้องก็สามารถนะครับผมเลื่อนผ่านไปก่อนได้นะครับขอแค่พี่น้องเขามารับชมนะครับแค่นี้ทีมงานเฮากะดีอกดีใจนะครับพี่น้องครับ อ่ะนะครับผมมือนี้นะครับผมเข้าเรื่องเข้าราวกันเลยผุนเด้ทั้งไทยทั้งลาว <laughs> นะครับเข้าเรื่องเข้าราวกันเลยนะครับวันนี้นะครับเราได้สินค้า นะครับสภาพสวยๆนะครับเป็น power amp สายประกอบงานเนียนๆนะครับมาฝากพี่น้องเรานะครับใครที่นะครับเป็นสายของแอมประกอบนะครับมาเลยนะครับตัวนี้นะครับไม่ควรพลาด นะครับสวยมากนะครับ power amp ประกอบหน้าคาวนะครับตัวนี้น่าจะเป็นรุ่น อ่า สองพันสี่ หรือเปล่า นะครับไม่แน่ใจ <laughs> นะครับดูจากอะไรเนาะพี่น้องเนาะแน่นๆเลยนะครับแท่นนี้ นะครับ power amp ขนาดน่าจะประมาณสองยูครึ่งนะครับตัวนี้นะครับน้ำหนักนี่โอ้นะครับยี่สิบกว่ากิโลได้เลย นะครับเดี๋ยวผมพาชมข้างในเนาะนะครับขออนุญาตถอด กล่องแป๊บหนึ่งนะครับนี่เลยนะครับ แน่นๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มแสงไฟแป๊บหนึ่งฟับอ่าโอเคนะครับหม้อลูกใหญ่มากนะครับสูงกับเท่ากล่องเลย นะครับ ขาปลาแปดลูกนะครับมีบอร์ด balance ให้ด้วยนะครับ บอกเลยว่านะครับค่ายนี้นี่โอ้นะครับ งานเนียนดีจริงๆนะครับงานเนียนงานสวยอะไรเกรดดี นะครับพัดลมระบายอากาศนะครับผมทั้งหมดสี่ตัวนะครับภายในเครื่องนะครับจากการทดสอบเบื้องต้น นะครับสิบแปดนิ้วข้างละสองดอกนี้ได้โอ้นะครับแน่นๆสบายๆเลย นะครับดูหม้อนะครับหม้อใหญ่จริงนะครับทั้งใหญ่ทั้งสวยนะครับหม้อไฟก็ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย นะครับ สวยๆนะครับผมนะมาดูในส่วนของด้านหลังนะครับรุ่นนี้นะครับ ด้านหลังรุ่นนี้ครับผมในส่วนของภาคสัญญาณ Input นะครับมีทั้ง jack phone แล้วก็ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับแล้วก็สายสัญญาณลำโพงนะครับดำแดงนะครับมี Speakon มีนะครับเลือกใช้งานตาม ที่ท่านมีสายสัญญาณได้เลยเนาะนะครับผมในส่วนของ body ก็ยังสวยนะครับตัวนี้สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับผมใครสนใจที่อยากจะ ได้ Power Amp ไปขับเบสนะครับตัวนี้ สิบแปด นิ้วข้างละสองคงปั๊มคงหลอดได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นกลางแหลม สิบห้า นิ้ว สิบสอง นิ้วนะครับได้หมดครับเป็นคลาส เอ บี นะครับตัวนี้ นะครับขออนุญาตติดกล้องแป๊บหนึ่งเด้อนะครับ อ่าโอเคนะครับของสวยๆนะครับนานๆจะมาทีนะครับแอมประกอบนี่ครับคน ถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับวันนี้ก็ มีโอกาสนะครับได้สินค้ามาหนึ่งตัวสวยๆพี่น้องนะครับอ่ะนะครับทีนี้เราจะมาทดสอบในส่วนของเรื่องเสียง นะครับอ่าว่าเป็นยังไงปกติดีไหมนะครับตัวเครื่องมีจี้มีฮัมไหมนะครับขออนุญาตเลือกซาวแป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่เด้อพี่น้องเด้อ โอเคนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับผมเปิดเครื่องเลยนะครับ ปั๊บ นี่นะครับ อ่านะครับผมโอ้นะครับระบบดีมากนะครับผมดีเลยทำงานปกตินะครับนี่ครับไฟสัญญาณ ไฟโลโก้คลาวนะครับสวยๆนะครับผมไฟสัญญาณทั้งสองข้างนะครับขึ้นปกติดีนะครับเรามาดูที่ channel ที่หนึ่งนะครับ channel ที่หนึ่งนะครับ volume ไม่มีคอแคกนะครับผม โอเคนะครับ channel ที่สองครับผม channel ที่สองนะครับ volume ไม่มีคอแคกเลยนะครับไม่มีเสียงจี้เสียงฮัมนะครับ สอง channel ครับ โอเคนะครับผมโอ้นะครับผมปกติดีนะครับเสียงกี้เสียงฮัมไม่มีเลยนะครับแท่นนี้นะครับเงียบดีมากนะครับเวลาเปิดปิดสวิตช์นะครับก็ไม่มีเสียงตุ๊บตุ๊บตับตับนะครับออกดอกลำโพง <laughs> นะครับแล้วก็ในส่วนของพัดลมนะครับระบายอากาศนะครับทั้งสี่ตัวก็หมุนปกติดีทั้งสี่ตัวนะครับถือว่าสมบูรณ์แบบมากนะครับไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอกนะครับรวมไปถึงการใช้งานนะครับพี่น้องครับดูเลยนะครับสวยจริงๆครับแท่นนี้นะครับใครสนใจนะครับผมติดต่อสอบถามได้นะครับราคา นะครับแท่นนี้นะครับอยู่ที่ราคา แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ แปดพันเก้าร้อย บาทราคานี้ผมรวมจัดส่งให้ทั่วไทยเลยเด้อ นะครับ แปดพันเก้าร้อย บาทรวมจัดส่งให้ทั่วไทยนะครับใครที่สนใจสามารถติดต่อสอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับข้อมูลเชิงลึกผมอาจจะยังนะครับแจ้งไม่ชัดเจนนะครับก็เป็นว่านะครับแนะนำตามการใช้งานจริงให้กับพี่น้องสมาชิกเลยแล้วกันนะครับสิบแปดนิ้วข้างละสองดอกสิบห้านิ้ว สองถึงสี่ ดอกนะครับตามกำลังวัตต์ของดอกลำโพงด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับใครที่ สนใจที่อยากจะ ยกเลิกกิจการในส่วนของเครื่องเสียงนะครับสามารถ ติดต่อเรามาได้นะครับส่งรายละเอียดมาทางไลน์ได้เลยนะครับ ไลน์ก็เข้าไปที่แอปไลน์นะครับแล้วก็ค้นหาด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับกดเบอร์โทรศัพท์ผมเข้าไปเลยนะครับส่วนเพจนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้าไปติดตามนะครับยังหาไม่เจอนะครับผมจะปักลิงก์เพจนะครับไว้ใต้คลิปวิดีโอทุกคลิปนะครับหลังๆมานะครับแต่ก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ปัก <laughs> นะครับหลังๆมานี้นะครับผมนะครับปักลิงก์เพจไว้แล้วเด้อนะครับผมใครที่นะครับยังไม่ติดตามทางเพจก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะครับ แปดพันเก้าร้อย บาทรวมจัดส่งทั่วไทยนะครับสวยๆแบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้จากลากันไปครับผมคลิปหน้าจะเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ